ชีวิตพลิก หายหน้า 4 ปีปล่อยตัวหนักกว่า 80 กิโล คฤหาสน์ตอง ภัครมัย หลังเปลี่ยนไปมาก แทบลืมภาพนางเอก ก่อนขอทุ่มเวลาดูแลทายาทคนแรกของตระกูล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางเอกสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือตอง ภัครมัย โปตระนันทน์ ปัจจุบันอายุ 45 ปี เกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2520 เป็นนักร้องและนักแสดงหญิงชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการแสดงมิวสิกวิดีโอของปีเตอร์ คอปไดเรนดัลในเพลงอยากไปไหนก็ไป ต่อมาจึงได้ออกผลงานเพลงในสังกัดแกรมมี่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 จนถึงปีพุทธศักราช 2547 ได้ย้ายมาเป็นศิลปินในสังกัด RS แต่ในปัจจุบันได้หมดสัญญากับ RS แล้ว โดยทั้งนี้หลังจากเธอหายหน้าจากวงการไปกว่า 4 ปี ก่อนที่จะกลับมาอัปเดตชีวิต โดยตองได้เล่าช่วงเวลาในวัยรุ่นว่า เมื่อก่อนไม่ใช่คนที่หุ่นดีและผอม จนถูกทักว่าอ้วน จึงเป็นแรงฮึดให้ลดน้ำหนักว่า เรื่องของเรื่องคือไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะอ้วนจะผอม น้ำหนักขึ้นถึง 30 กิโล จนวันที่เราโดนคนว่า แล้วเราก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก เลยตัดสินใจใช้วิธีการเดิน คือเดินจากคอนโดรัชดาไปพระราม 9 แทนการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายไม่เหมือนกันนะ บางคนต้องออกเยอะๆ ต้องให้หัวใจเต้นหนักๆเพื่อที่จะลด แต่เราถ้าทำแล้วบีบหัวใจมากๆ ไม่ไหว ร่างกายเราไม่ได้เหมาะแบบนั้น ถามว่าน้ำหนักลงไหม ก็จากน้ำหนัก 80 กิโลกรัม เหลือประมาณ 53 กิโลกรัม ล่าสุดคือเพิ่งจะผ่านมาประมาณ 2 ปีที่แล้ว เราจะเป็นแบบทำงานปีละครึ่งปี ครึ่งปีแรกรับ ครึ่งปีหลังไม่รับ พอไม่รับเราก็กิน มีความสุขกับการกิน แต่พอถึงเวลาทำยังไงก็ไม่ลดไม่ผอมลง จนรู้สึกว่าไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากเจอใคร จนเพื่อนเองก็เป็นห่วง เพื่อนพยายามชวนเราไปเที่ยว ให้ไปเจอผู้คนเพื่อพัฒนาตัวเอง ชุดเดิมเราใส่ไม่ได้เรารู้สึกว่าทำไมฉันไม่สวยเลย เพื่อนทุกคนสวย การไปเจอแบบนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้เรากลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โดยพิธีกรรายการถามต่อว่าไม่ค่อยรับงานละคร เพราะว่าเป็นสายติสต์หรือเปล่า โดยตองตอบว่าเราไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่แค่ขี้เกียจและเป็นคนแปลกมากๆ อย่างตัวเราเป็นนักร้อง แต่เวลาขับรถเราจะไม่ฟังเพลง หรืออยู่บ้านก็ไม่ฟังเพลง ชอบอยู่เงียบๆตั้งแต่เด็ก ซึ่งเวลาพี่อยู่บ้านสามารถนั่งเฉยๆมองดอกไม้ได้เป็น 1-2 ชั่วโมง แบบไม่ต้องคิดอะไร คือเหมือนใช้ชีวิตให้สโลว์ เพราะชีวิตการทำงานมันเร็ว เราติดจริงๆ ถ้าไม่อยากทำงานก็คือจะไม่รับงาน ตอนนั้นก็อยู่บ้านเฉยๆ เลี้ยงหมา ฟังเพลงประมาณ 4 ปี เรารู้สึกว่าช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้นคือทำงานหนักมาก ทำงานทุกวันถ่ายละคร 3 เรื่อง ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ต้องไปร้องเพลงอีก รู้สึกว่าชีวิตกดดันมาก เราเลยแบบไม่เอาแล้ว เราไม่เป็นตัวของตัวเองด้วย มันเหนื่อยจริงๆ ต้องปั้นหน้าเราไม่อยากทำ อยากพักแป๊บหนึ่ง แต่พอพักแล้วมันเพลิน เราก็ใช้ตังค์ที่เก็บไว้ด้วยตังค์ที่บ้านเราด้วย ปีที่ 2-3 ไม่คิดถึงงานในวงการบันเทิงค่ะ มาคิดถึงเอาตอนปลายปีที่ 4 เรารู้สึกว่าเราทิ้งเวลาไปแล้ว เราต้องกลับมาได้แล้ว ส่วนเรื่องความรักได้อัปเดตว่า เคยมี ตอนนี้ไม่มีค่ะ โสดสนิท โสดนานแล้วนะ ยังไม่ถึงปี เราอะไรก็ได้คนไทยต่างชาติไม่ได้เลือกเยอะ แต่คนที่เขาเข้ามาคุยคือเขาเลือกตัวเขาเอง บางคนก็ไม่อยากคุยกับเรา ทั้งนี้ปัจจุบันเธอเองก็ใช้เวลาทุ่มให้กับทายาทคนแรกของตระกูล อย่างหลานน้อยที่เธอบอกว่าหลงหนักมากอีกด้วย